สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ วันนี้จะพามาดูการ ลิงก์สายข้ามหน้าของ AutoCAD ไฟฟ้ากันนะครับ เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ตัว AutoCAD ไฟฟ้ามีมาให้ทำให้เราการลิงก์สายระหว่างหน้าเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ อัปเดตได้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกให้เรามาที่สายตัวที่เราต้องการ ทำ ลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่งก่อนครับ แล้วก็อันนี้บอก mark เป็น P24 นะครับโอเค อันนี้ผมก็มาคลิกที่สายแล้วก็ insert source ไปนะครับ อันนี้เป็นต้นทางเราก็ตั้งชื่อไปอาจจะเป็น P24 แล้วก็ลิงก์ตัวที่ 1 ก็ใส่เป็น P24 1 ไปครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะได้แล้ว ตรงนี้ก็ don't show แล้วก็ no ไปก่อนนะครับ โอเค จากนั้นผมก็มาที่ข้างล่างบ้าง อันนี้เป็น ตั้งชื่อไปเป็น N24 แล้วก็1เหมือนกันนะครับ แล้วเป็นลิงก์ตัวที่1อันนี้ รูปแบบการลิงก์เราสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบนะครับ อันนี้มันก็มีเยอะให้เลือกนะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็นรูปแบบที่1กัน แล้วก็กด โอเคไปนะครับ โอเค อันนี้เราก็จะได้ตัว เป็นซอสมาแล้วนะครับผมว่าเราจะลิงก์ตัวซอสที่ชื่อว่า P24 1 กับ N24 1ไปนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าไปที่ไหน เราก็ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับผม โอเค อีกหน้าหนึ่งเราก็ มาคลิกที่สายนะครับ แล้วก็เราก็ ทำการ insert destination ก็คือ ปลายทางนะครับผม ก็เราตั้งชื่อให้ตรงกับตัวซอสของเรานะครับก็เป็น P24 1 นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าwire mark P24 ก็จะมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่าลิงก์มาจากหน้าไหนนะครับ ข้างล่างก็ทำเหมือนกันนะ คลิกแล้วคลิกขวานะครับ โอเค destination นะครับ โอเค แล้วก็มาตั้งเป็นN24 1 นะครับ โอเค โอเค เท่านี้เราก็ได้การลิงก์ข้ามหน้าแล้วนะครับผมใน AutoCAD ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น property กับปลอกสายเองก็จะมาอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันมีการลิงก์กับproperty ที่เป็นต้นทางของมันหรือว่า property ของซอสนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะทำให้เราลิงก์ข้ามหน้าของ AutoCAD ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าตัว CAD ไฟฟ้าเองไม่สามารถจะวาดแบบไว้หน้าเดียวได้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการ ลิงก์ข้ามหน้ากันอยู่เรื่อยๆ ทาง AutoCAD ไฟฟ้าก็จะมีตัวนี้มาให้นะ เพื่อให้เรา สะดวกในการลิงก์ข้ามระหว่างหน้าได้ง่ายขึ้นนะ เพราะเหตุนี้ AutoCAD ไฟฟ้าจึงต้องมีไฟล์ DWG ไว้แยกนะครับ เพื่อจะบอกว่า ตัว Object ที่ลิงก์กันอยู่หน้าไหนนะครับ ถ้าอยู่ในไฟล์เดียวกันมันจะแยกกันไม่ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไม AutoCAD ไฟฟ้า Project ต้องเป็นไฟล์แยกนะครับ นี่ก็จะลิงก์อัตโนมัติไปหน้า 11 แล้วก็บอกตำแหน่งด้วยนะครับผมจุดศูนย์ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้การ ทำลิงก์ของ AutoCAD ไฟฟ้านะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ